สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเจออีกปัญหาหนึ่งที่คนปลูกผักไฮโดรโปนิก ในขั้นตอนการเพาะต้นกล้าต้องเจอนะครับ คือต้นกล้ายืดเพราะแสงไม่พอ นี่ครับ ตัวอย่าง อย่างเช่นอันนี้ครับ นี่ครับ ยืดนะครับ ยืด เพราะแสงไม่พอนะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆเลยครับ คีบแล้วดันมันลงไป ไม่ต้องกลัวมันหักนะครับ คีบลงไปเลยครับ ให้เหลือแต่ใบเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อาจจะต้องเบามือหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not be my birthday, but
หลังจากที่เราทำการปักกล้าที่ยืดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาดู ผมจะพยายามปักให้มันสุด สุดใบเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ